สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายด้วยยางยืดกันนะคะ การออกกำลังกายด้วยยางยืดเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ข้อต่อและเส้นเอ็น เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปและผู้สูงอายุ เพราะคุณสมบัติของยางยืดช่วยเพิ่มแรงต้านขณะที่เราออกกำลังกาย ยางยืดยังช่วยยืดหยุ่นได้ดีด้วย การออกกำลังกายด้วยยางยืดควรทำอย่างช้าๆ พร้อมกับการฝึกลมหายใจ และการทำสมาธิร่วมด้วย ในแต่ละท่าของการออกกำลังกายด้วยยางยืด ควรทำ 10 ครั้งต่อ 1 ชุด จำนวนชุดขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล โดยต้องคำนึงถึงอายุ เพศ โรคประจำตัวของผู้ออกกำลังกายร่วมด้วย ในช่วงระยะแรกๆ ของการออกกำลังกายด้วยยางยืด ควรทำแค่ 1 ชุดก็เพียงพอแล้ว หรือสัปดาห์ละ 3 ครั้ง พอได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรง ก็ควรออกกำลังกายด้วยยางยืดทุกวัน เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ครั้งนี้เราจะมาสาธิตการออกกำลังกายด้วยยางยืดทั้งหมด 7 ท่าด้วยกัน
ท่าเตรียม ยืนแยกเท้าให้ห่างกัน ความกว้างระดับไหล่ ถือยางยืดระดับหน้าอก ท่าที่ 1 สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกทางปาก พร้อมกับดึงยางยืด โดยถือยางยืดตั้งฉากกับพื้น ยืดแขนออกข้างลำตัว แขนตึง แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ถือยางยืดตั้งฉากกับพื้น โดยวางยางยืดไว้ทางด้านหลังระดับเอว ยืดแขนออกไปทางด้านหน้ากลับสู่ท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ถือยางยืดลักษณะคว่ำมือขนานกับพื้น ใช้เท้าข้างเดียวกับมือเหยียบท่อ PVC ในทิศขนานกับพื้นข้างลำตัว ยืดแขนออกไปทางด้านข้างลำตัว ทำสลับข้างซ้ายขวา แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 นั่งเหยียดขาออกไปทางด้านหน้า จับท่อ PVC ในลักษณะกำมือ โดยให้ยางยืดเหยียดอยู่ใต้เท้าทั้งสองข้าง ดึงยางยืดโดยเอนตัวไปทางด้านหลัง แขนตึงเกร็งหน้าท้อง แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 5 นั่งเหยียดขาออกไปทางด้านหน้า จับท่อ PVC ในลักษณะคว่ำมือ โดยให้ยางยืดเหยียดอยู่ใต้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง ดึงยางยืดเข้าหาตัวเอง แขนงอตั้งฉากกับพื้น หลังตรง ทำสลับซ้ายขวา แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 6 นอนหงายราบกับพื้น ยกขาชันเข่าทั้งสองข้าง ในทิศตั้งฉากกับพื้น โดยยางยืดอยู่ใต้เท้าทั้งสองข้าง เหยียดขาทั้งสองข้างออกในทิศตั้งฉากกับพื้น ขาตึงแขนงอข้างลำตัว แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 7 นอนหงายราบกับพื้น เหยียดขาทั้งสองข้าง แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม งอข้อศอกในทิศตั้งฉากกับพื้นข้างลำตัว โดยยางยืดอยู่ใต้เท้าทั้งสองข้าง เหยียดขาทั้งสองข้างออกในทิศตั้งฉากกับพื้น ขาและแขนเหยียดตึง นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยยางยืด 1. ช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ 2. ช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ในการเคลื่อนไหวและความมั่นคงในการทรงตัว ลดปัญหาการหกล้มในบุคคลทั่วไปและผู้สูงอายุ 3. ช่วยป้องกันการยึดติดของข้อต่างๆ 4. ช่วยป้องกันและชะลอความเสื่อมสภาพของร่างกายก่อนวัยอันควร และช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย 5. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมน้ำตาลในเลือด 6. ช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างกระดูก ชะลอการเกิดโรคกระดูกบาง 7. ช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร การดูดซึม และการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย 8. ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพ ส่งผลให้ดูกระฉับกระเฉง คล่องแคล่ว